อ่าสวัสดีครับผมชื่อเฟิร์สนะครับวันนี้ผมมาเล่น Minecraft PvP ในคลิปแรกของครั้งนี้นะครับ ผมมาทำอะไรมาทดสอบโปรแกรมอัดคลิปด้วย วัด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  ตอนนี้เฉยสู้ไม่ได้แล้วตอนนี้เหรอ โถเว้ย โถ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  คิดว่าสู้ได้ก็มาดิโอ้โห โอ้โห จี จีครับ จี จีครับทำไมเพื่อน แบบโอ้โหไม่ใช่ยศ วี ไอ พี เอ็ม วี พี อะไรนะเนี่ย โหดเกิน ไปไปไป เอาใครคิดขึ้น ใครคิดขึ้น มา พร้อมปุ๊บปุ๊บ ไอ้นี่สายธนูอ่ะ อย่าลุมดิอย่าลุมอย่าลุม คนละคน เร็วไปเร็วไป เรียบร้อย ต่อต่อต่อ ไอ้นั่นดูน่าจะเก่ง อือหือ มันมันบล็อกเป็นไหม บล็อกเหรอบล็อกเหรอ บล็อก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  มาดิมาดิมาดิ บล็อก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  เรียบร้อยสองคิวผมคนเดียวเจ๋ง งงงง เราไม่จำเป็นว่าต้องชนะเสมอไปเราต้องมีน้ำใจนักกีฬาด้วย แล้วทำไมผมเข้ามาตอนที่เขาแข่งกันแล้วเนี่ยโอ้มันเป็นไปได้ไง มันเป็นไป โคตรงงอะครับผม เข้ามาชนะเลย What ไปไปไป โอ้กลัวกลัวกลัวโดนยิง ไอ้นี่มันสายลุมมากสายลุมหมา สายลุมหมาสายลุมหมาสายลุมหมา สายลุมหมา โอ้ กำ กำมาครับ ยอมอะ Good game จี จีครับผม ผมเป็นคนไม่พูดคำหยาบนะไม่ไม่ใช่คนพูดคำหยาบ ปุ๊ อ๋ออ๋ออ๋อ มานี่มานี่เราบวกกันดีกว่า เราบวกกันดีกว่าอือแม่งลุมอีกแหละ อย่ามาด้วยกัน ไม่เอาไม่เอาหนู เล่นแฮกเหรอไม่ได้เล่นมั้ง โอ้โห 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 เล่นแฮกก็บอกมาเถอะ อ๋อ ทำไมเพื่อนตายไวจัง แลกคนละคิวนะเสมอเสมอ แลกมาแลกกลับไม่โกงนะแต่เราก็แพ้อยู่ดี เอา มันเล่นอะไรมันเนี่ย สปีด โอ้ โอ้ย หันอะไรมาหาผมเนี่ย คนอื่นก็มีไม่เอา อย่าให้รีอ่ะเนอะ เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย เออ อย่างนั้นแหละ มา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  มานี่มานี่ มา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  เรียบร้อย สองคิวอีกแล้ว จีจีครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ Goodbye.